สวัสดีทุกคนเราก็อยู่กับ FNFWhittyZa เนาะ พอดีเรานั่งฟาร์มตอนนี้อยู่ที่เมือง20 นาทีแล้วเราได้เจ้านี่มา ผัดแพลตินัมไดอารี่ตอนนี้เราคือแวมไพร์อยู่ ซึ่ง เราจะมาทำอะไรยิ่งใหญ่กันวิดดาวมา เราให้ไปดูนี่ก่อนแล้วกัน ดูกระเป๋าก่อน นี่ทำ DO The World ไปแล้วกับ JSP เนี่ย งั้นวันนี้เราจะมาใช้เจ้าหน้ากาก เราใช้หน้ากากนี้ไปแล้วนะ โคตรดัง ขอเบาเสียงหน่อยนะ โอเค แล้วเราจะใช้เจ้านี่สมุดนี้ ของหายาก เราจะใช้แล้วนะ ปั๊บ มา ปั๊บ บูม กลายเป็นโกโก้คัน นี่เห็นท่าเราเปลี่ยนไหม นี่เห็นรู้สึก เราเรืองแสงด้วยแถมไวขึ้นด้วย นั่นก็คือเราคือโซนิก นี่ไง ได้แล้ว แซดเหมือนเดิมนะ อ่ะ อันนี้มารีวิวแป๊บเดียวด้วยอ่ะ รีวิวแบบเวลาเดียวแถมเราให้ดูไปแล้วนะว่าวิธีเป็นยังไง กดซี อุ๊บโคตรดังเลย อ่ะ ขอคิดเดียวนะ หนึ่งอ่ะจะให้ดูนะ 1 2 3 1 2 3ครั้งที่4มันจะกระโดดเองนะทุกคน อ่ะเราจะให้ดูถ้ากดตีธรรมดา 10.5 กดตีธรรมดา 10.5 นะอ่ะ ให้ดูชัดๆ 10.5 แต่ตีไวมากเลย กด E กด E ครั้งเดียวนะอันนี้ในโทรศัพท์ กด E ครั้งเดียวในโทรศัพท์ แต่คืออันนี้จะเป็นต่อยรัวๆ มันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นเห็นไหมทุกคนจาก1เดี๋ยวจะกลายเป็น2แล้วเนี่ย เนี่ย2แล้วทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีมันก็จะได้เยอะนะ เนี่ยก็โกงอ่ะ เห็นไหม อ่ะหยุด อ่ะกด R ต่อนะ กด R ต่อยแรง 22.5 กด F แปลงร่าง ขอเปิดเสียงเพิ่มนิดนึง เสียงตอนที่เป็นโซน เสียงตอนที่โซนิกเป็นโซนิกไอ้นั่นซุปเปอร์โซนิกแปลงร่าง ใช่ ซึ่งชนก็จะ5 damage เหมือนของOMT ไม่ก็ Solar OMT นะทุกคนประมาณนี้ มันกด Z แล้ววิ่งชนแล้วมันจะนั่น มันจะโดน damage อันนี้ skill F skill H อ่ะ วิ่งไวขึ้นมาก นี่คือเด็กแว้นในตำนาน This is เด็กแว้น ดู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  ดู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  ดูดูจะครบรอบแล้วโอ้โหกระโดดอย่างสูง เนี่ยครบแล้ว กระโดดอย่างสูงอะดูดิ เนี่ยดูดิ สูงมาก หายละ แต่โซนิคเขาสุด อันนี้กระโดดสูงจริง อ่ะเมื่อกี้ skill H อ่ะ skill Y กดแล้วจะเห็นเตะเห็ดออกมานะเนี่ยอ่ะเราจะให้ดูกระโดดสูงสูงสูง <laughs> อันนี้ไม่อยู่ในโปรแกรม แล้วอยู่ไหนเนี่ย วู้ฮู้ ออกจากเห็ดก่อน วู้ฮู้ โอ้โหเสียงยังดังอ่ะ เสียงตีนี่คือดังจริง ลดเสียงเลยอะบอกได้แค่นี้ เดี๋ยวยังดังอยู่เลยเนี่ยอะไรครับเนี่ยกระโดด กด Y ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะเราจะทำใน การกด C H แค่นี้เราก็ได้แล้วนะบัก นี่คือบั๊กท่าทางนะประจำท่าทางมันจะ ขยับไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือท่าทางขยับได้ ท่าทางแบบขยับได้อะ ก็ท่า อ่ะจะกด F กัน ไม่ได้ E ไม่ได้ โอ้โหบิดได้ เราพยายามหาทำบั๊กอยู่ เนี่ยวิ่งโคตรไวอ่ะ เราจะให้ดูไกลๆนะ ก็สวย เป็นวิตตี้อิท เวนซับอิท ไม่รู้สิจะเรียกอะไร ทิ้งเห็ดปั๊บ ทิ้งเห็ดไว้นะอ๋อกด skill E แล้วจะกด skill อื่นไม่ได้นะ ใช่ เราจะมาลองทำอะไรแปลกๆกัน เฮ้ยคือ skill ที่มันคือ Stand ที่ป่วนที่สุดแล้วนะโซนิก เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าโซนิกโหดเท่าไหร่โหดประมาณไหนนะ สวยดีนะ ทางยาว ที่สุดแล้วก็ได้แล้วนะที่จริงเราจะทำโซนิกแบบนี้ E แล้วมา showcase ได้นะ นี่ showcase สตีฟได้ด้วย สตีฟแพลตินัมเดี๋ยวเราค่อยโชว์ให้ทีหลัง เราจะเก็บ ไว้ก่อนปั๊บ วิดาวอ๋อกดไม่ได้วันนั้น โอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่อย่างนี้ วิดาว ป้าโอเคได้แล้ว อันนี้เราเอาคิงกิมสันแบบ หรือชื่อคิงกิมสันแบบ AU มานะ แล้วเราก็ฝากโซนิกไว้ข้างใน คลิปนี้ไม่สั้นแล้วล่ะ นี่ เรามาดูกันว่าโซนิก rare เท่าไหร่ rare ไหม นี่ทุกคนเป็นรูป เป็น mythical นะ อันนี้จะเป็น Awaken อันนี้ mythical นะทุกคนนี่ Legendary rare mythical you are too มีคำอธิบายว่า you are too slow นี่มีภาพด้วย You the world over นี่เดี๋ยวเราค่อยให้ดู skill พวกนี้อ่ะ3ตัวเนี้ย โอเคนะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวให้ บ๊ายบาย